สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ห้า สิงหาคมนะคะ คุณได้ราชินีถือกระทานะคะ เขาได้สามเหรียญนะคะ วันนี้นะคะพลังงานดีมากนะคะ คุณได้ราชินีถือกระทาก็หมายถึงคุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตได้ดีนะคะ อืม เรื่องของการงาน การเงินก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ทำอะไรได้อย่างที่ตั้งใจเลยนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ก็สามารถคุมเกมความรักได้นะคะ ตัวแฟนได้สามเหรียญก็หมายถึงการ เอ่อ หันหน้าเข้าหากันนะคะ การเจรจา การเปิดอกคุยนะคะ ถ้าใครไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ หรือว่ามีเรื่องที่อยากจะพูดคุยเนี่ยในวันนี้เป็นโอกาสดีนะคะ ที่จะได้พูดคุยนะ เพราะว่าแฟนเราเนี่ยพร้อมแล้วนะคะ แล้วเมื่อพูดคุยแล้วเนี่ยก็จะสามารถที่จะสื่อสารกันได้อย่างเข้าใจนะคะ มีไพ่ Heart to Heart Conversation แล้วก็ Communicate Clearly นะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการสื่อสารหมดเลยนะ ในวันนี้นะคะ มีอะไรที่อยากปรับความเข้าใจก็ปรับความเข้าใจกันได้เลยนะคะ รวมถึงคู่ไหนที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อยากมี commitment นะคะ สามารถพูดถึงเรื่องของการเลื่อนขั้นนะคะ เรื่องสถานะในความสัมพันธ์ได้เลยนะ